มานะครับทีนี้ผมจะมาพิสูจน์กันให้ดูนะครับว่าการเติมน้ำยาล้างหัวฉีดมันประหยัดจริงไหมครับกับน้ำมันเต็มถังนะครับ ระยะทางที่รถคำนวณให้ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก กิโลนะครับเดี๋ยวผมมาวิ่งจริงๆกันนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่ มากันเลยนะครับสำหรับคนที่มีคำถามว่าการเติมน้ำยาล้างหัวฉีดนะครับมันช่วยให้ประหยัดน้ำมันขึ้นจริงไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพิสูจน์ให้ดูนะครับใครที่ดูคลิปนี้ดูให้จบนะครับ นี่นะครับกับน้ำมันรถคันนี้นะครับผมเติมไปเต็มถังนะครับระยะที่วิ่งได้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก กิโลนะครับจากที่ผมไปถ่ายเมื่อตะกี้เนาะนะครับผมจะเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไปนะครับแล้วผมจะเดินทางไปที่ต่างจังหวัดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมีโอกาสวิ่งยาวๆให้ดูพิสูจน์ให้ดูกันนะครับว่าถ้าเติมน้ำยาล้างหัวฉีดแล้วเนี่ยรถมันจะวิ่งประหยัดขึ้นจริงไหมนะครับมาดูคลิปนี้กันนะครับดูให้จบนะนะครับ นี่คือกระป๋องที่เหลือตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับมันเหลืออยู่ประมาณครึ่งกระป๋องนะครับ ยังไม่หมด อันนี้ไม่ถึงหนึ่งกระป๋องนะครับมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมเติมไปครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับว่าเติมน้ำยาล้างหัวฉีดแล้วเนี่ยมันจะประหยัดน้ำมันขึ้นจริงหรือเปล่านะครับอย่างที่เขาพูดกันไหมนะครับหรือว่าเป็นแค่การมโนเนาะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมีคำตอบนะครับดูให้จบนะนะครับ อัปเดตนะครับก็น้ำมันหนึ่งถังนะครับวิ่งได้เก้าร้อยเก้าสิบสามกิโลนะครับแล้วก็ระยะทางที่เหลือยังวิ่งได้อยู่ห้าสิบกิโลเนาะดูกันเอาแล้วกันนะครับว่ามันประหยัดหรือไม่ประหยัดเนาะนะครับหรือว่ารถใครที่วิ่งได้เยอะกว่านี้นะครับก็คอมเมนต์กันมานะนะครับ